สวัสดีเพื่อนๆครับ ตลาด crypto ในวันนี้เริ่มฟื้นตัวครับ หลังจากที่ bitcoin กลับมายืน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย ดอลลาร์ เป็นการกลับมาปิดเหนือ เอส เอ็ม เอ หนึ่งร้อย ในภาพ Daily หรือ อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อย ในภาพ Daily ได้ครับ ผมได้ยกตัวอย่างไปแล้วนะครับในคลิปล่าสุดก็คือ ในอดีตช่วงวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนเนี่ยหากกลับมายืนเหนือจุดๆนี้ได้ bitcoin เนี่ยจู่ๆก็ดีดตัวทำ all time high ซะอย่างนั้น แต่ในครั้งนี้จะแตกต่างออกไปหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกไปพร้อมๆกันครับสิ่งที่พลาดไม่ได้ก็คือ ethereum ครับ เพราะว่าเหล่าสถาบันให้ความสนใจมากขึ้น และก็ต้องบอกว่าอาจจะมากกว่า Bitcoin ซะด้วยซ้ำ เพราะว่าปริมาณในการช้อน ethereum เนี่ยเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆในแต่ละวัน และ ethereum ก็เกิดการดีดตัวเกิดขึ้นแล้วด้วยนะครับ ในฝั่งของ Solana ก็ไม่น้อยหน้าครับ เพราะว่าดีดตัววันเดียวเนี่ยกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ฉะนั้นเราอย่าพลาดโอกาสที่ Altcoin Season จะเริ่มต้นขึ้นหลังจากนี้ผมเองนะครับก็พยายามอัปเดตสถานการณ์ของ crypto อยู่เรื่อยๆในกลุ่ม Discord นะครับก็ให้เพื่อนเนี่ยได้ทำตามแผนกันต่อไปนะอย่างรัดกุมนะครับเพราะว่าสิ่งที่ผมวางวัตถุประสงค์ไว้ก็คือเราจะช้อน spot ให้ได้มากที่สุดเลยก็ค่อยไปอัด margin ทีเดียว พักเบรกในการเทรด future ลดลงนะครับสิ่งที่ผมต้องทำแบบนี้เนี่ยเนื่องจากว่านานๆครั้งครับมีเพียงไม่กี่ช่วงเท่านั้นที่ crypto เนี่ยจะกลับมาเป็น bull run หรือ altcoin season จะเริ่มต้นขึ้นสำหรับโอกาสที่เอาคอยเนี่ยจะดีดตัวตั้งแต่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จนถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือจะ ห้าเอ็กซ์ ก็ตามแต่มันมีความเป็นไปได้ครับ ผมก็เลยไม่อยากให้เพื่อนๆในกลุ่มเนี่ยพลาดโอกาสตรงนี้เนี่ยก็ไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยพลาดโอกาสตรงนี้เช่นเดียวกันฉะนั้นแล้วรักษาเงินทุนของตัวเองไว้ให้ดี แล้วกอบโกยให้ได้มากที่สุดนะครับ เดี๋ยวเราฟังสถานการณ์ในวันนี้พร้อมกันเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนครับ เพื่อนๆครับต้องบอกว่าตลาด crypto ในวันนี้ก็ดีดตัวมาได้ดีนะครับ โดยเฉพาะในฝั่งของ Altcoin หลากหลายเหรียญนะครับ อย่างเช่นในฝั่งของ Dogecoin ดีดตัวประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ Solana ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็ Ethereum นะที่เหล่าสถาบันเนี่ยกำลังไล่เก็บแบบเงียบๆนะครับฉะนั้นเราอย่าพลาดโอกาสที่ Altcoin Season เนี่ยอาจจะเริ่มต้นขึ้นหลังจากนี้ และก็ Bitcoin เองครับยังคงวิ่งงงๆอยู่ในกรอบนะประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน จนถึงประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ดอลลาร์นะครับ หลังจากนี้ครับเพื่อนๆตลาดเนี่ยจะไปต่อ หรือจะดีดตัวเพื่อที่จะย่ออีกครั้ง จะมาเจาะลึกไปพร้อมๆกันนะครับ เนื่องจากในฝั่งของโครงสร้างราคายังคงเป็นโครงสร้างขาลงในภาพระยะสั้นนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆเลยครับมองว่านี่คือโอกาสของเพื่อนๆหรือเปล่า ถ้าใครมองว่าคือโอกาสคอมเมนต์เพียงคำว่าโอกาส แต่ถ้าใครมองว่าทับมือก็คอมเมนต์เพียงว่าทับมือไว้ที่ใต้คลิปกันหน่อยนะครับ เพื่อนๆครับก่อนรับฟังข้อมูลในวันนี้ครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมกันหน่อยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจออกมาทำคลิปในทุกๆวัน และใครที่เพิ่งมารับชมก็ฝากกดติดตามพร้อมทั้งกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปความรู้ดีๆที่ผมจะอัปเดตทุกๆวันนะครับ ส่วนใครนะครับที่ support ผมหรือสมัคร member YouTube นะครับผมจะมีคลาสในการสอนเทรดทุกๆสัปดาห์และก็จะมีการอัปเดตแผนเทรด crypto ประจำสัปดาห์กันด้วยนะครับ เพื่อนๆเพียงแค่กดสมัครหน้าช่อง YouTube ตกเพียงแค่เดือนละ หกร้อย บาท หรือวันละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นเองครับ ถือว่าเป็นค่ากาแฟให้ผมเลยกันนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆครับเรามาอัปเดตในฝั่งของข่าวสาร และก็อัปเดตภาวะตลาดกันหน่อยเลยกันนะครับเพื่อนๆล่าสุดเนี่ยครับเฟดเนี่ยก็สร้างความวุ่นวายกดดันดอลลาร์นะครับนักลงทุนเนี่ยหันมาจับตา bitcoin เป็นสินทรัพย์ที่ป้องกันความเสี่ยงมากขึ้นครับ bitcoin ล่าสุดนะครับดีดตัวมาที่ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์นะครับเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับและก็มีการเปิดเผยว่า ยู เอ อี เนี่ยนะครับมีการถือครองประมาณ หกพันสามร้อย bitcoin หรือประมาณ เจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์ผ่านการขุดนั่นเองครับซึ่งข้อมูลเปิดเผยว่านะครับ ยู เอ อี เนี่ยถือครอง bitcoin มากที่สุดเป็นอันดับที่ หก แต่ว่าก็ยังคงห่างไกลสหรัฐและก็จีนนะครับเพื่อนๆความปั่นป่วนล่าสุดในเฟดครับเสริมบทบาทให้ bitcoin ในฐานะสินทรัพย์ป้องกันความเสี่ยงมากขึ้นครับนอกเหนือจากการสะสมของรัฐแล้วเนี่ยนะครับบทบาท bitcoin ในฐานะสินทรัพย์สำรองยังถูกขับเน้นขึ้นจากความวุ่นวายทางการเมืองสหรัฐครับเพื่อนๆก็คือล่าสุดเนี่ยครับข่าวที่ทรัมป์ได้มีการสั่งปลดลิซ่าคุกผู้ว่าการธนาคารกลางสหรัฐโดยอ้างอิงว่ามีการทุจริตเกี่ยวกับเอกสารการจำนองถึงแม้คุกจะปฏิเสธก็ตามนะครับเพื่อนเหตุการณ์นี้เนี่ยสร้างความกังวลต่อความเป็นอิสระของเฟดซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญของนักลงทุนทั่วโลกที่ใช้ประเมินความเชื่อมั่นนะครับนักวิเคราะห์เนี่ยได้มีการเตือนว่าการทำให้เฟดถูกครอบงำแบบนี้เนี่ยครับอาจจะลดบทบาทของดอลลาร์ในฐานะเงินสำรองของโลกเลยทีเดียวนะครับเพื่อนซึ่งอาจจะเป็นการเร่งบทบาทของ bitcoin ในฐานะสินทรัพย์ที่เป็นกลางทางการเมืองนะครับซึ่งใช้เป็นการป้องกันความเสี่ยงถึงแม้ bitcoin เองนะครับจะยังไม่สามารถแทนดอลลาร์ได้ในเร็ววันแต่ความน่าเชื่อถือที่กำลังเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับทำให้มันเป็นเหรียญ crypto ที่น่าลงทุนในสายตาของนักลงทุนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับก็มองว่าในภาพระยะยาวเนี่ย bitcoin น่าจะมีการเติบโตมากขึ้นอย่างแน่นอนเลยนะครับเพื่อนๆมาวิเคราะห์ในฝั่งของแนวโน้มล่าสุดนะครับ bitcoin เนี่ยอาจจะเป็นเส้นทางพุ่งสู่ หนึ่งแสนสามหมื่น ดอลลาร์หรือการทำ all time high ใหม่ก็ได้นะครับในเชิงเทคนิคเองครับ bitcoin เนี่ยหากสามารถพุ่งทะลุ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน ดอลลาร์ได้นะครับจะมีโอกาสขึ้นไปทดสอบประมาณช่วง high เดิมหรือประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ดอลลาร์ได้นะครับเพื่อนๆแต่ในทางกลับกันครับเพื่อนๆหากไม่สามารถยืนเหนือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ดอลลาร์ได้เนี่ยนะครับมีโอกาสเสี่ยงที่ bitcoin จะเกิดการปรับฐานเกิดขึ้นหรือกลับไปทดสอบแนวรับสำคัญของ Short Term Model ที่ผมอัปเดตไปอยู่เรื่อยๆนะครับก็คือ หนึ่งแสนแปดพัน ดอลลาร์โดยประมาณและก็อาจจะลากยาวได้ถึง หนึ่งแสนห้าพัน ดอลลาร์โดยประมาณนั่นเองครับฉะนั้นเราหาก bitcoin จะไปต่อ พักตัวไม่ควรหลุด หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ดอลลาร์โดยประมาณนั่นเองนะครับเพื่อนๆในฝั่งของ Bitcoin เองนะครับเพื่อนๆก็มีการไล่เก็บเพิ่มเติมนะครับสองวันติดต่อกันแล้วนะก็คือในวันที่ ยี่สิบห้า และก็ ยี่สิบหก นั่นเองนะครับก็เห็นว่าราคา Bitcoin ก็มีการดีดตัวชัดเจนตามที่เหล่ากองทุนเนี่ยได้มีการเก็บเพิ่มเติมนั่นเองครับแต่ว่าที่ร้อนแรงเลยก็คือ ethereum นั่นเองครับเนื่องจากมีการเก็บเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆในแต่ละวันนะครับตั้งแต่ สองร้อยแปดสิบ เอ็ม สามร้อยสามสิบเจ็ด เอ็ม สี่ร้อยสี่สิบสาม ล่าสุดเมื่อวานนี้เพิ่มมาเป็น สี่ร้อย ห้าสิบห้า มากขึ้นทุกๆวันนะครับฉะนั้นแล้วเหล่าสถาบันเขากำลังเล็งเห็นอะไร ethereum หรือเปล่านะครับผมก็มองว่าอย่าพลาดโอกาสที่จะต้องถือ ethereum ติดพอร์ตสำหรับใครที่สามารถถือยาวได้นะครับเพื่อนๆก็อย่าพลาดโอกาสตรงนี้แล้วกัน เรามาดูในฝั่งของ Fear and Greed Index กันบ้างนะครับเมื่อวานนี้อยู่ที่ประมาณ สี่สิบ กว่าๆนะครับวันนี้ปรับตัวขึ้นมาที่ ห้าสิบสอง ซึ่งผมมองว่าพอตลาดเป็นแบบนี้เนี่ยอาจจะไม่ยอมสู่เข้าภาวะความกลัวที่ผมรอก็ได้นะนะครับแต่ผมก็ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมนะเพราะว่าผมก็ถือ spot ปกติของผมก็ไม่ได้กังวลอะไร และก็มีจุด cut loss ของตัวเองที่มันชัดเจนอยู่แล้วนะครับแต่เราเพื่อนๆก็ทำตามแผนต่อไปนะครับ
เพื่อนๆครับก่อนอื่นผมก็ฝากกิจกรรมดีๆประจำกลุ่มของผมเอาไว้ด้วยด้วยกันนะครับก็เข้าร่วมได้ฟรีไม่ได้มีค่าใช้จ่ายเป็นการแจกรางวัลรวมสูงถึง ห้าแสน บาทนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆเพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code นะครับหรือคลิกที่ลิงก์ ดิสคอร์ด ที่อยู่ใต้คลิปหลังจากนั้นเนี่ยกดติดต่อแอดมินในการเข้ากลุ่มแล้วกด Open Ticket นะครับจะมี Ticket เนี่ยเด้งขึ้นมาแบบนี้เพื่อนๆกดที่ Ticket ของตัวเองแล้วพิมพ์พูดคุยกับแอดมินได้เลยนะครับจะมีทางทีมงานเขาคอยบอกวิธีในการเข้ากลุ่มเทรดครับ
เพื่อนครับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยยังไม่ได้กดไลค์ก็ฝากกดเป็นกำลังใจให้ผมกันหน่อยนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตแผนเทรดและก็ข้อมูลต่างๆในวันนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับเพื่อนๆครับก่อนอื่นเลยก็ต้องบอกว่า Bitcoin นะครับสามารถกลับมายืนเหนือ อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อย ได้ก็อย่างที่ผมได้บอกไปเหมือนอย่างในช่วงนี้นะครับว่าถ้าสามารถกลับมายืนได้ก็ค่อยโฟกัสในการเทรดต่อไปได้นะครับใครที่เล่นเก็งกำไรก็ค่อยโฟกัสในจุดนี้ก็ยังไม่ได้มีอะไรที่น่ากังวลจริงแล้วสิ่งที่ผมได้บอกไปก็คือว่าใครที่ถือในภาพระยะยาวหรือจะระยะสั้นก็ตามแต่หาก Bitcoin นะครับยังไม่หลุดประมาณช่วง หนึ่งแสนแปดพัน ดอลลาร์เนี่ยหรือไอแนวรับสำคัญของ Short Term Holder เนี่ยนะครับถ้ายังไม่ได้ปิดหลุดก็ยังไม่ได้มีอะไรน่ากังวลนะครับฉะนั้นแล้วตอนนี้ก็แค่ถือต่อไปนะครับก็ใครที่มีของอยู่นะแต่สำหรับใครที่ยังไม่ได้มีของกับเพื่อนๆเรามาดูในภาพย่อยกันว่ามีสัญญาณอะไรในการกลับตัวเกิดขึ้นหรือเปล่าแล้วโครงสร้างราคามีการเปลี่ยนแปลงไหมต้องบอกว่านะครับ Bitcoin เนี่ยนะครับมีสัญญาณ Bullish Divergence เกิดขึ้นจริงนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยดีดตัวค่อนข้างน้อยเนี่ยผมมองว่ายังคงอ่อนแรงอยู่เพราะว่า อี เอ็ม เอ เส้นสีแดงๆเนี่ยเส้นแรกเลยยังไม่สามารถ break กลับไปยืนเหนือได้เลยนะครับแล้วก็โมเมนตัมจาก เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยนะครับแรงซื้อยังค่อนข้างอ่อนนะแล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยยังต่ำกว่าศูนย์ด้วยนะครับฉะนั้นแนวโน้มขาลงเนี่ยหรือโมเมนตัมฝั่งขาลงเนี่ยยังคงมีบทบาทมากอยู่ยังคงกดทับผลักดันไม่ให้ Bitcoin เนี่ยไม่ยอมไปไหนนะครับก็เลยอาจจะมองว่า Bitcoin เนี่ยยังไม่ได้ confirm การกลับตัวที่แท้จริงสำหรับเพื่อนๆเนี่ยครับใครที่จะเข้าเพิ่มเติมต่อจากนี้หรือใครที่จะโฟกัสในการเทรดฝั่งขาขึ้นผมมองว่ายังคงมีโอกาสให้เพื่อนได้กดเทรดอยู่นะครับซึ่งผมจะมองว่าเดี๋ยวรอ Bitcoin ในการย่อพักตัวอีกสักชุดเช่นอาจจะเป็นการลงมาพักตัวตาม low เดิมนะครับเราวัดได้แบบนี้นะครับอ่ะอาจจะรอย่อในกรอบของ Fibonacci ในภาพของกรอบหนึ่งชั่วโมงนะครับก็คือตั้งแต่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน จนถึงประมาณ หนึ่งแสนเก้าพัน ดอลลาร์พี่เบนเห็นไหมครับจะใกล้เคียงกับ liquidation map นะครับหรือการเคลียร์สภาพคล่องของนักเทรดสายฟิวเจอร์นะครับก็จะเห็นว่าเนี่ยมันมีความผันผวนอยู่ในกรอบกรอบนี้เลยไม่เกินประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน เลยก็ด้านล่างเนี่ยประมาณช่วง หนึ่งแสนแปดพัน ดอลลาร์จะตรงกับอะไรพอดีเพื่อนๆสังเกตดูนะ Short Term Hold ที่ผมบอกเพื่อนๆไปเลย เห็นไหมครับว่าจุดนี้มันค่อนข้างที่จะมีนัยสำคัญพอสมควร หากมีการลงมาทดสอบแล้วมีแรงซื้อ ผมมองว่าตรงนั้นแหละ คือจุดกลับตัวที่แท้จริง แสดงว่า Bitcoin ยังคงมีโอกาสที่จะลงมาทดสอบประมาณนะครับอ่ะผมทำไว้เลย ประมาณ หนึ่งแสนแปดพันแปดร้อย ดอลลาร์แถวๆนี้อ่ะฉะนั้นแล้วผมจะทำกรอบโฟกัสไว้ สอง กรอบประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมมองว่ามีโอกาสนะที่เขาจะรับอยู่และเขาจะเริ่มกลับตัวได้แถวๆโซนนี้สำหรับใครที่ไม่ได้ซีเรียสมากมายนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่าในภาพ daily เนี่ยไอ้แท่งเทียนเนี่ยมันสามารถกลับไปยืนเหนือ อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อย ได้แล้ว ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ซีเรียสมากก็แค่โฟกัสในการ ดี ซี เอ ไปก็ได้นะครับหลุด หนึ่งแสนแปดพัน ดอลลาร์แค่ cut ออกมา wait and see ซึ่งจุด cut เนี่ยมันไม่ได้ไกลมาก อันนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าใครจะวางความเสี่ยงแบบไหนนะครับแล้วแต่คนถนัดเลยกัน ซึ่งผมเองเนี่ยครับถ้าจะเทรดในภาพ futures นะครับหรือภาพ short term เนี่ยแบบเก็งกำไรเนี่ยครับผมจะรอในการย่อพักตัวอีกชุดหนึ่งแล้วจะโฟกัสในการเทรดแบบนี้ อาจจะยอม เอส แอล แถวๆ low ล่าสุดแถวๆนี้นะครับว่าจะเป็นการหลุด demand zone ในชุดนี้ด้วยเห็นไหมครับจะเป็นโซนสำคัญที่ Bitcoin เนี่ยดีดตัวขึ้นไปทำ all time high ได้เพื่อนๆเห็นไหมครับฉะนั้นแล้ว ก็ Bitcoin เนี่ยอาจจะเกิดแรงซื้อแถวๆนี้ก็ได้ หรืออาจจะเริ่มกลับตัวนะแถวๆช่วงนี้เลยนะครับเพื่อนอย่าพลาดโอกาสในการโฟกัสในภาพ short term ต่อจากนี้ ซึ่ง Target เนี่ยนะครับผมมองแบบไม่กาวมากเลย ซึ่งผมทำไว้อยู่แล้วก็คือเป็นการขึ้นไปทดสอบ Trend Line นะครับของ Boarding Weight นั่นแหละ ก็เหมือนพฤติกรรมที่เขาเคยทำเลยครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับเพื่อนๆเห็นไหมของ Boarding Weight เนี่ยขึ้นไปขอบล่างขอบบนเห็นไหมครับ ก็จะขึ้นมาขอบบนอีกครั้งฉะนั้นโอกาสก็คือเนี่ยพอเขา sideway อยู่ในกรอบเห็นไหมครับ จะลงมาขอบล่างอยู่แล้วเห็นไหมครับเนี่ยกรอบ Trend Line ของ Boarding Weight เห็นไหมครับเหมือนกันเลยเห็นไหมครับเนี่ยเหมือนกันเลยเขาแค่ขึ้นไปทดสอบขอบบน ถ้าหากเบรกได้ก็ขึ้นไปทดสอบขอบบนถัดไปเห็นไหมครับแถวแถวโซนนี้นะครับเป็นโซน อาร์ อาร์ ที่คุ้มในการเริ่มโฟกัสช้อน Bitcoin หรือเข้าเทรด Bitcoin ในฝั่งขาขึ้นแล้วนะครับก็ลองไปวางแผนเพิ่มเติมกันดู ผิดแผนแล้วแค่ยอมขายแค่นั้นเอง ไม่ได้มีอะไรที่ซับซ้อนเลยครับถ้าเรามาดูกันต่อในฝั่งของ Ethereum เล็กๆน้อยๆเลยกันนะเพื่อนๆ Ethereum เองเนี่ยนะครับก็ไม่หลุด อี เอ็ม เอ เห็นไหมครับผมได้บอกไปแล้วว่าใครที่เล่นสั้นเก็งกำไร ถ้าไม่หลุด low นี้ ไม่ได้มีอะไรน่ากังวล ผมก็จะมองว่าเขาเนี่ยจะ sideway ออกข้างต่อไปสะสมพลังแล้วลุ้นไปต่อ Target ผมก็บอกไปหมดแล้วนะครับก็คือประมาณ ห้าพัน ดอลลาร์เป็นอย่างน้อย หรือเราวัดในภาพ short term ได้นะครับ ห้าพัน ดอลลาร์ ห้าพันสามร้อย รวมไปถึง หกพัน ดอลลาร์ ผมมองโอกาสที่จะไปถึงได้ ส่วน Target ในภาพใหญ่ตาม Boarding Weight นะครับอ่าขอโทษทีก็ไม่ได้ทำเอาไว้อีกแล้วนะครับ ก็คือ หมื่น ดอลลาร์นั่นแหละนะครับเพื่อนๆก็ตามที่ผมได้อัปเดตมาโดยตลอดเลย มีสัญญาณการอ่อนแรงตรงไหน แค่ ที พี ออกมาจุดนั้นนะครับ ก็จะเห็นว่า Target เนี่ยอยู่ที่ประมาณนี้ หมื่น ดอลลาร์ยังคงเป็นไปได้ในภาพระยะยาวนะครับมาต่อกันที่ Solana นะครับก็เป็นหนึ่งเหรียญที่ผมมองว่าค่อนข้างน่าจับตาเช่นเดียวกัน และก็ยังคงมีupside ในการไปต่ออยู่ เพราะว่า Solana เป็นเหรียญที่ยังไม่ได้เบรกฉะนั้นแล้วผมสนใจแค่เหรียญไหน ที่ยังคงมี upside เท่านั้นนะครับ เพราะว่ามันเป็นโอกาสที่ทำให้พอร์ตของผมเนี่ยสร้างรากฐานที่มันมั่นคงฉะนั้นแล้วผมก็จะโฟกัสเหรียญประมาณนี้นะครับก็ลองไปวางแผนเพิ่มเติมมาดูในฝั่งของ Solana ถ้ายังไม่หลุด low ล่าสุดผมมองว่าไม่ได้มีอะไรน่ากังวลนะครับโอกาสก็คือไปทดสอบ high เดิมหรือมีการทำ all time high ใหม่ได้ ผมว่ายังคงเป็นไปได้อยู่นะครับก็ลองไปวางแผนกันดูเรามาต่อในฝั่งของ XRP ด้วยกันนะครับก็เป็นหนึ่งเหรียญที่เกิดการ sideway ซึ่งผมมองว่าการ sideway ในชุดนี้เนี่ยเป็นการสะสมพลังในช่วงของ accumulation phase นะครับเพราะว่าเป็นการเอ่อ sideway ในชุดแนวโน้มของขาขึ้นนะครับอ่ะมีการเบรกขึ้นมา sideway ในชุดแนวโน้มขาขึ้น ผมจะมองเป็นชุด sideway พักตัวเพื่อที่จะลุ้นไปต่อหรือ XRP เนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะทะยานสู่ สี่ ดอลลาร์หรือการทำ all time high ใหม่ได้นั่นเองครับก็ลองไปวางแผนเพิ่มเติมกันดูหลุดแล้วล่าสุดตรงนี้cut ออกมา wait and see แค่นั้นเองนะครับเพื่อนๆครับในฝั่งของไอเดียการเทรดอื่นเพิ่มเติมผมจะอัปเดต Discord อะไรกันนะครับรวมถึงในการอัด margin กันด้วยนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมรอจังหวะในการกดเทรดตอนนั้นอยู่นะครับซึ่งผมยังคงมองโอกาสที่เหรียญที่ผมจะถือเนี่ยนะครับน่าจะเติบโตประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จนถึงหลัก สองเอ็กซ์ เป็นไปได้นะครับตามความเป็นจริง ซึ่งผมมีการวิเคราะห์และก็อัปเดตมุมมองต่างๆ ที่มันจะเกิดขึ้นได้เนี่ยให้กับเพื่อนๆใน Discord ไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆก็เพื่อนๆก็อย่าพลาดโอกาสในการถือเอาคอยในครั้งนี้นะครับเพราะว่า altcoin season นะครับยังไม่ได้ถึงจุด peak อย่าพลาดโอกาสต่อจากนี้ ก็คือ MEV เนี่ยนะครับก็จะเป็นมูลค่าของ Bitcoin เนี่ยว่าตอนนี้มันถูกหรือมันแพงนะครับก็จะเห็นได้ว่าถ้าเป็นช่วงที่มันถูกเนี่ยครับก็คือจะต่ำกว่าศูนย์ไปเลย ซึ่งช่วงนี้เนี่ยจะหาได้ยากมากๆนะครับ cycle หนึ่งเนี่ยจะเกิดขึ้นเพียงแค่ประมาณสักครั้งหนึ่งนะครับตามสถิติโดยประมาณนะเพื่อนๆแต่ถ้ามันยังคงต่ำกว่า สอง แบบนี้หรืออยู่ในโซนสองเนี่ยก็ยังคงเป็นโซนที่ยังไม่ได้เข้าสู่จุด top สุดนั่นเอง เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลาเข้าสู่จุด top สุดเนี่ยมักจะมีการดีดตัวเกิน หก นะครับซึ่งในปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยดีดตัวสู่ เก้า นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปรับตัวสู่เลข เจ็ดนะครับแต่ปี สองพันยี่สิบห้า เพิ่งจะอยู่แค่ สองแค่นั้นนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อาจจะบอกว่า crypto เนี่ยยังไม่ได้เข้าสู่จุด peak เลยเลยก็ยังไม่ได้ใกล้เคียงเลยเลยกันเนี่ยเพื่อนๆแล้วก็ลองลองไปวางแผนวิเคราะห์เพิ่มเติมกันดูด้วยกันนะเพื่อนๆครับสรุปในคลิปนี้เนี่ยผมก็มองว่าเดี๋ยว Bitcoin เนี่ยผมจะรอในการย่อพักตัว ซึ่งผมมองว่าแถวๆนี้เนี่ยเป็นโซน อาร์ ที่คุ้มในการกดเทรดฝั่งขาขึ้นแล้ว เพราะว่าจุด cut เนี่ยก็ไม่ได้ไกลมากนะครับโอกาสในการดีดตัวเนี่ยผมจะมองเป็นการ pull back ขึ้นไปก่อนสักประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน ดอลลาร์เป็นการขึ้นไปเคลียร์กับด้านบนเนี่ยซึ่งผมจะมองว่าเป็นโอกาสที่เป็นไปได้เลยก็อาจจะโฟกัสในการเทรดแผนนี้นะครับเลยก็ในฝั่งของ altcoin เอง ผมยังคงถือปกตินะครับแล้วก็รอในการอัด margin เพิ่มเติม ซึ่งจะเป็นการอัดไม้ใหญ่ เพื่อลุ้นในการ run trend ในภาพระยะยาวไปเลยนะครับก็สิ่งที่ผมวางแผนไว้เนี่ยนะครับก็มองว่าเอาคอยเดี๋ยวที่ผมถือเนี่ยน่าจะมีการเติบโตได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นอย่างน้อยแล้วก็ประมาณ หนึ่งถึงสามเอ็กซ์ ต่อจากนี้ยังคงเป็นไปได้ เพราะว่าผมมีการอัด margin เพิ่มเติมด้วยนะครับก็เดี๋ยวจะทยอยอัปเดตเพื่อนใน Discord อีกทีหนึ่งซึ่งผมยังคง wait and see รอดูท่าทีในการกดกันอยู่นะครับก็ยังไม่ได้รีบร้อนอะไร เพราะผมมองว่ายังคงมีระยะเวลานะครับที่เอาคอเนี่ยจะต้องใช้เวลาในการปรับตัวอยู่เช่นเดียวกันนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการวางแผนของเพื่อนๆทุกคนครับดีใจได้พูดคุยเพื่อนทุกคนในวันนี้อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่เกาะวาฬมากับผมแล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ